สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่รีโมทของรถ มิตซูบิชินะครับ มิตซูบิชิ มิราจ ตัวปี 2014 นะครับ ซึ่งเป็นรถของน้องเขาแบตเตอรี่เขาหมด ผมก็เลยขออาสาเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เขาครับ ก็เลยมาทำคลิป ตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่นะครับเรามาดู รีโมทกันใกล้ๆนะครับ อันนี้คือด้านหน้า อันนี้คือด้านหลังนะครับ วิธีการของเราก็คือ เราจะใช้ไขควงปากแบนๆนะครับ เล็กๆ บางๆ ซึ่งในที่นี้ผมใช้เป็นแลมเทสไฟนะครับ เบื้องต้นเราก็จะทำการถอดลูกกุญแจออกก่อนครับ ถอดออกแล้วนะครับ แล้วเราก็ ดูครับ มันจะมีรูเล็กๆไว้สำหรับใส่ไขควง แหย่เข้าไปครับ นี่นะครับ แหย่แล้วก็บิดครับ บิด แล้วเราก็งัดออกครับ ค่อยๆงัดนะครับ จะได้เป็นรอยน้อยหน่อยหนึ่ง นี่นะครับงัดออกมาปุ๊บ เราก็จะเห็นนี่แหละครับ แบตเตอรี่ วิธีการถอดแบตเตอรี่เราก็ใช้ไขควงตัวเดิมนี่แหละครับ แหย่ลงไปครับมีช่องอยู่ครับ แหย่ลงไปฟึบแล้วก็งัดครับ งัดนิดเดียวครับถอดค่อนข้างง่ายครับ โอเคหลุดออกมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะดูเบอร์แบตเตอรี่ให้นะครับ เบอร์แบตเตอรี่คือเบอร์ CR2032 ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาแบตตัวนี้นะครับไปซื้อ ตัวอย่างไปซื้อครับนี่เราจำเบอร์ไปก็ได้ครับ ก็ซื้อในเซเว่นใกล้บ้านท่านครับมีขายครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ที่หาซื้อง่ายครับหรือถ้าเพื่อนๆหาซื้อไม่ได้ก็ลอง ดูในเว็บไซต์ออนไลน์ครับ ก็จะมีขายครับก้อนละไม่เกิน60 บาทครับ50-60 บาทแล้วแต่ยี่ห้อครับ เพื่อนๆเลือกเอาครับว่าจะใช้ยี่ห้อไหนครับ หลังจากที่เราได้แบตเตอรี่มาแล้วนะครับเราก็จะเอามาใส่ครับ ถ้าเราถอดได้เราก็ใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ วิธีการคือใส่ครับนี่ครับเสียบเข้าไปอย่างนี้ครับแล้วก็กดลงไปครับฟึบ เรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็ใส่ฝาครอบหลังครับ หันให้ถูกทางครับให้ถูกทาง ใส่ฝาครอบหลังครับ แล้วก็กดลงไปครับกดให้ดังกรึบเป็นอันใช้ได้ครับ นี่ครับ โอเคเรียบร้อยครับเป็นอันเสร็จครับ โอเคหวังว่าคลิปนี้ คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ ถ้าหมั่นไส้ช่วยกดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ